สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งดักแด้ผีเสื้อนะครับเนาะ ที่เฮาซ่อยเพิ่นฟักเก็บได้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ได้มาตอนตัวเขียวๆ แล้วครับ ก็น่าสิรอดอยู่เนาะครับตัวนี้ แต่ถ้าเบิ่งเพิ่นสิฟักออกมาเป็นผีเสื้อมื้อใดเนาะนี่ ตัวนี้ก็มีการขยับตัวอยู่ ก็แสดงว่ายัง ทางในก็ยังมีชีวิตอยู่ น่าสิทันได้ถืกหนอนถืกอิหยังเจาะแล้วเนาะครับ บางตัวที่ได้มานี่ก็กำลังสิแก่ กำลังสิฟักอะครับ ก็เป็นแมงคล้ายๆ แมงหวี่แหมครับ เจาะออกมาจากในตัวเพิ่นพู้นเด้ เจาะออกมาแล้วก็เป็นรูเนาะ ทีแรกผมนึกว่ามันกินอยู่ทางนอก บ่แม่นครับ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วกินอยู่ข้างในครับ บางตัวก็เป็นคือจั่งแมง เป็นแมงชนิดหนึ่งน่ะเนาะครับเนาะ เขาน่าสิฟักไว้ตั้งแต่ตอนไข่อยู่ ตอนยังเป็นตัวอ่อนหรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจเนาะ นี่ครับ คันเขาเจาะออกมาจากข้างในเลยครับนี่ เจาะออกมาเป็นรูแบบนี้แหละเนาะ ตอนแรกผมก็นึกว่าแม่นมดแม่นหยังเจาะ แท้มันเป็นคือแมงหวี่นี่แหละครับ เนาะ เจาะออกมาแล้วก็เว้าออกมาเลย แล้วแห้ง ครับ จั่งถ้ามาเบิ่งกันต่อไปเนาะครับเนาะ ว่าน้องฟักมาแล้วสิสวยงามส่ำใดครับผม